ช่วง Smart Tips by Smarttec สนับสนุนโดย Smart Tech Film ติดซี่ ดีทั้งรถและบ้าน
เออฮัลโหลแพนด้าเนี่ยฉัน ฮัลโหล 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 แพนด้า อุ้ยทางก็ไม่รู้จะมาถูกไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรนะ นี่เธออยู่บนดาวอังคารหรือไงเนี่ยฮะ ฮัลโหล ฉันบอกแล้วว่าอย่าใช้ฟิล์มประหลอดมันจะมีผลต่อสัญญาณโทรศัพท์
สำหรับในกรณีของการใช้โทรศัพท์มือถือบนรถยนต์นะครับซึ่งเราก็นิยมใช้กันค่อนข้างมากในขณะที่เราขับขี่อยู่บนถนนนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือนั้นก็เป็นสัญญาณคลื่นวิทยุประเภทหนึ่งนะครับก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี่แหละครับนั้นฟิล์มประเภทที่เคลือบสารโลหะหรือหรือที่เราเรียกว่าฟิล์มประหลอดเนี่ยหนาๆเนี่ยนะครับคุณสมบัติของฟิล์มประหลอดหรือโลหะเนี่ยมันจะไปเบี่ยงเบนพวกคลื่นสัญญาณต่างๆเหล่านี้นะครับเหมือนกับพวก Easy Pass หรือพวกสัญญาณ จี พี เอส ประเภทเดียวกันนะครับฉะนั้นพอเรา ใช้ เครื่องมือถือนะครับในรถยนต์นะครับที่ติดฟิล์มประหลอดหนาๆเนี่ย สัญญาณคลื่นที่ถูกส่งมาจาก ตัวส่งสัญญาณนะครับเพื่อมาเข้าเครื่องรับเนี่ยก็ถูก absorb หรือถูก เบี่ยงเบนออกไป นะครับได้พอสมควรนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้มือถือได้ชัดเจนเหมือนเหมือนปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาณมือถือที่มีความแรงที่ไม่สูงมากนักนะครับยิ่งยิ่งทำให้สัญญาณนั้น drop ลงไปค่อนข้างเยอะ เมื่อเราใช้ฟิล์มประหลอดเพราะฉะนั้นเราก็พยายามหลีกเลี่ยงในการที่จะไปเลือกฟิล์มที่มีความเงาสูงๆหรือที่เราเรียกว่าประหลอดเนี่ยนะครับให้ลดลง นะครับถึงจะทำให้เราไม่มีอุปสรรคในการใช้มือถือในระหว่างที่เราขับขี่รถยนต์อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าการที่เราใช้ฟิล์มกรองแสงที่มีส่วนประกอบของโลหะหรือไอหรือประหลอดเนี่ยนะครับจะมีผลต่อการใช้งานของโทรศัพท์ในรถยนต์ก็อาจจะขอฝากไว้นะครับว่าคนขับขี่นะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงในการที่จะใช้โทรศัพท์บนรถนะครับเพราะว่านั่นก็เป็นกฎหมายที่เรากำหนดไว้ไม่ให้ใช้ด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าใช้ก็คือให้จอดรถแล้วก็อาจจะเปิดหมุนกระจกลงสักนิดนึงนะครับสำหรับรายที่เราติดฟิล์มประหลอดนะก็ทำให้สัญญาณรับได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยครับ
ช่วงหน้าเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารร้านที่วิวสวยที่สุดแห่งหนึ่งของ Pattaya กับร้านประภาคารบ้านอำเภอ ช่วงหน้าครับ